ตอนที่ไปทำหน้าอกอะค่ะ เหมือนตอนนั้นทำกับคลินิกแห่งหนึ่งแล้วเหมือนกับเกิดการแพ้ยาแล้วก็มีอาการ ฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็เลยกลายเป็นผื่นนะผื่นขึ้นหลังจากทำหน้าอกอะค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรพลอยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Charmer Clinic นะคะ สาขาเมเจอร์ปิ่นเกล้าค่ะ วันนี้มาทำ Pico Laser ที่หลังนะคะ เนื่องจากว่ามีปัญหานะคะ ไม่กล้าโชว์หลังเลย เพราะว่ามีรอยสิวที่หลังเยอะมาก จากเอฟเฟกต์นะคะ ตอนนั้นไปทำศัลยกรรมหน้าอกแล้วก็เกิดเอฟเฟกต์ขึ้นมา ก็บางคนก็เป็นบางคนไม่เป็น แต่ว่าแจ็คพอตมาตกที่ฉัน ก็เลยต้องมารักษาที่นี่ค่ะ
น้องแคร์พลอยคะไม่ทราบว่าที่มีปัญหาหลังเนี่ยเกิดจากอะไรพอทราบไหมคะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
น่าจะเกี่ยวกับตอนที่ไปทำหน้าอกอะค่ะ เหมือนตอนนั้นทำกับคลินิกแห่งหนึ่งแล้วเหมือนกับเกิดการแพ้ยาแล้วก็มีอาการ ฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนั้นก็เลยกลายเป็นผื่นนะผื่นขึ้นหลังจากทำหน้าอกอะค่ะ แล้วก็กลายเป็นนานเลยค่ะไม่หายเลย
อืม นะคะ
ไม่ได้ใช้ยานะแต่เคยไป ฉีดเขาเรียกฉีดเป็นตัวอะไรไม่รู้อะเอามาจิ้มจิ้มจิ้มเป็นตัว
เมโสเหรอคะ
ใช่ค่ะน่าจะเป็นเมโสอะไรสักอย่าง ที่โซ่
แต่ว่าตอนนี้ของน้องอะไม่มีสิวแล้วนะมันเหลือแค่รอยค่ะ
เหลือแต่รอยใช่
คุณหมอคะถ้าสมมติว่าเป็นเคสที่เขาเป็นสิวอักเสบที่หลังอยู่สามารถทำพิโคได้ไหมคะ
คือสิวอักเสบเนาะสมมติถ้าเป็นปริมาณมากมีการอักเสบเยอะๆอะค่ะหรือผิวแห้งมากอะไรเงี้ยก็จะแนะนำให้รักษาเรื่องสิวก่อนนะคะแต่ถ้าเป็นเล็กน้อยนิดหน่อยแล้วมีรอยมากกว่าอะไรเงี้ยสามารถทำได้ค่ะหมอก็จะเลี่ยงบริเวณอักเสบไป
ฉะนั้นเนี่ยจริงๆพิโคไม่เหมาะกับคนเป็นสิวอักเสบถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ก็มาลองทำดูนะคะ รู้สึกว่าครั้งแรกเนี่ยไม่เจ็บเลยนะคะ อย่างที่คิด ตอนแรกคิดไว้ว่าเจ็บมาก แต่ว่าพอทำแล้วก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดเลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาได้นะคะที่คลินิกชาร์เมอร์นะคะ